โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม AonglyTV เช่นเคย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้คนเผาเราทำอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหมีแต่ปืนเต็มไปหมดเลย โอ้ my god ยิงกันสนั่นเลยแหละโอ้โหนะครับผมนี่มันสนามรบหรือบ้านวะเนี่ยนะครับ โอ้ตายแล้วตายแล้วนะครับผมปืนเต็มเลย <laughs> โคตรบ้านะครับผม ตรงนี้ก็มีปืนเทกโอ้ยิงกันมันเลยอะ โอ้ my god ยิงปลาตายห่าหมด ตายห่าหมดแถวนี้ไม่เหลือซากเลยน้องตายกะลิมัด <laughs> คนเผาเราอย่างตึงอะนะครับผมเอาปืนมาวางซะแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับผมในวันนี้นะครับผมเราโอ้ย ไปเอาม้าไฟมาจากไหนวะเนี่ย โอ้เข้าไป โอ้โห speed เวอร์เกิน speed โคตรเวอร์ จอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนมันเวอร์เกินไปแล้วเดี๋ยวไอ้น้อง โอ้โห วิ่งอย่างไวอะนะครับผมคุมไม่อยู่ โอเคนะผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับไปจับไททันในเซิร์ฟออนไลน์นั่นแหละนะครับผมสำหรับ EP ที่แล้วเราก็ไปจับนกยักษ์กันมาแล้วใช่ไหมตอนนี้เราก็บินหานกยักษ์เอ้ยไม่ใช่บินหา ไททันนะครับผมแล้วก็ได้มาเจอกับนกยักษ์อีกตัวหนึ่งครับเลเวล120นะครับแต่ว่าเราได้ไปแล้วเราก็เลยไม่จับต่อนะครับผมนะ เดี๋ยวจะไปบินหาไททันกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ใช้ทาเปจารา speed โหดตัวนี้แหละนะครับในการบินหานะครับผมตอนแรกก็ ไปบินหาที่เสาแดงนะครับผมไปบินหาที่เสาแดงไม่เจอนะครับผมโอเคแล้วก็บินไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอ้โห นั่นจนแล้วจนรอดนะครับผมก็ได้มาเจอไททันนะโอ้โหชิบหายไททันบ้าอะไรวะเนี่ยนะครับผมโดโดยักษ์ซะแล้วนะครับผมไปกันใหญ่แล้วนะครับผมโอ้โหเมฆเลยครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับคุณผู้ชม โอ้โหตีนเป็นเท่าบ้านผมเลยนะครับ ไอ้อ้วนเอ้ยนะครับผมนะ โอ้โหไอ้อ้วนไอ้ไก่อ้วนโอ้นี่อะไรวะเนี่ยอัลฟาโมซาซอรัส จะเวอร์เกินไปแล้วน้อง โอ้เวอร์เกินไปแล้ว โดโดอย่างตัวใหญ่อะคนบักนะครับผมมวยอาเจนแสะอาเจนไฟก็มี โอ้สุดยอดเลยนี่มัน ดงสัตว์อสรพิษบักโหด ไปกันดีกว่านะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เจอเจ้าไททันไปที่เรียบร้อยนะครับผมน่าจะเพิ่งมาเกิดแหละนะครับผมหรือว่าเกิดนานแล้วก็ไม่รู้นะครับผมก็ได้มาติดซ่องหินตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ ผมจะทำเป็นกล้องส่องทางไกลมาด้วยเลยแล้วกันนะครับไว้ส่องค่าสลบมันนะครับคุณผู้ชมนี่ แล้วก็มาส่อง ปึ๊บ มีคนจับหรือยังโอ้ยยังไม่มีนะครับผมค่าสลบยังเหลือศูนย์อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผมเอาละ ได้เวลาลุยละ เราจะกลับไปเอานกยักษ์เรานะพร้อมกระสุนเป็นร้อยนะครับผมแล้วมาเคนใส่นี่นะครับโอเค ที่จริงกระสุนไม่ถึงร้อยนะประมาณ 50-60 ลูกนะครับผมเอามานะก็เผื่อไว้เผื่อไม่พอนะครับคุณผู้ชม แต่ก็อ่านมาด้วยนะครับผมอ่านไททันนะฮะ ใส่นกยักษ์ไว้นะครับผมไม่งั้นจะหนักนะครับ โอเค นี่ ได้แล้วมาเลยใส่ลูกกระสุนเข้าไป ยิงมันเลยนะครับคุณผู้ชมยิงตรงหัวนะครับผมห้ามยิงตรงอื่น ไม่งั้นค่าสลบจะไม่ขึ้นนี่ต้องยิงตรงหัวอย่างนี้นะครับ ค่าสลบขึ้นแล้วครับลูกละ700นะครับผมมา ก็ตีไปประมาณ34ลูกนะครับผมในการจะยิงให้มันสลบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ถ้ายิงไม่พลาดเลยนะคุณผู้ชม นี่ยิงแล้วเราก็รอนะครับไม่ใช่ยิงรัวๆนะครับผมนะต้องรอให้มันแบบหายโกรธก่อนนะครับผมนะถ้าคอมันเลี้ยวเนี่ยนะครับคุณผู้ชม มันจะไม่ขึ้นค่าสลบให้นะครับผมเราต้องรอให้คอตรงๆเนี่ยอย่างนี้นะครับ 2,900 เลยเห็นไหม นะครับผมวิธีจับไททันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันใช้เวลานะครับคุณผู้ชม ถ้าเราไม่รอเนี่ยเรายิงรัวๆค่าสลบไม่ขึ้นเลยนะฮะ แถมยิงพลาดด้วยนะอาจจะยิงพลาดด้วยเพราะว่า บางคนนะครับผมเน็ตอาจจะไม่ดีเน็ตอาจจะปิงนะครับผม เนาะแล้วก็ยิงไม่โดนชิบหายแล้วนะตกนกนะครับมาช่วยก่อน นกยักษ์โอเค นี่ ยิงไปเลยตอนนั้นก็ 5,000 แล้วนะครับผมนะ ก็จับไปเลยครับผมนะ ชิวๆสบายๆนี่ ค่อยๆยิงไปนะครับผมรอให้มันหายโกรธก่อน มันหายโกรธคือคอมันจะตรงๆนะครับถ้ามันยังโกรธอยู่คอมันจะเลี้ยวนะครับคุณผู้ชม นี่เห็นป่ะมันจะเลี้ยวอย่างนี้นะแล้วมันโกรธนะ เนี่ย เราก็ต้องรอให้คอมันตรงนะครับผมนี่อย่างนี้แล้วก็ยิงนะครับ ประมาณสัก รอประมาณสัก30วินะครับแล้วค่อยยิงต่อยิงไปลูกหนึ่งแล้วก็รอไป30วินะครับนี่30วิก็ยิงอีกทีลูกหนึ่งลูกหนึ่งนะครับผมคอมันเลี้ยวอีกแล้วนะครับเองโกรธบ่อยแล้วก็หายบ่อยจริงๆนะครับนี่เป็นไงล่ะมึงนะครับผม 7,000 กว่าแล้ว เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยยังไม่ได้ส่องยิงรัวๆเลยเลยกัน เอาล่ะนี่ยัดเข้าเต็มหัวตอนนี้ก็ 10,000 แล้วค่าสรุปนะฮะก็ยิงมาเรื่อยๆนะครับผมใจเย็นๆนะครับ <laughs> เท่าไหร่แล้ววะ 12,000 แล้วนะครับ 13,000 14,000 แน่เลย 13,700 โถคราวนี้ 14,000 นะครับเย้ 15,000 15,000 โอเค ให้มันได้อย่างงี้สิ ยิงกันไปยิงกันมาเดินอ้อมทั่วแมปอยู่นั่นแหละนะครับผม <laughs> เป็นไงล่ะมึง ยิงโคตรมันนะครับ 17,000 แล้ว นี่ก็ตัดมารวมช็อตเอาตัวแค่ตอนยิงครับผมไม่งั้นคงหลายชั่วโมงแน่นะครับผมกว่าจะรอให้มันหายโกรธนะครับผมนะจับแบบนี้ง่ายสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ เรารอให้คอมันนิ่งนะครับผมนะแล้วก็อย่าให้มันไปติด ซอกหลืบตรงไหนด้วยไม่งั้นค่าสลบมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ได้เดินมันจะไม่หายโกรธนะครับผมนี่อย่างนี้เห็นป่ะ ไอ้นี่แม่งมาติดเขานะครับคุณผู้ชม <laughs> แม่งมาติดเขาแล้วค่าสลบมันไม่ขึ้นนะครับผมยิงไปก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมค่าสลบไม่ขึ้น นี่แต่จะยิงให้ดู ไม่เชื่อ นั่นไม่ขยับเลย ค่าสลบยังเหมือนเดิมนะครับผม 23,900 แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็ต้องลากมันออกจากภูเขานี้เลยแหละครับโดยการตีมันแล้วก็ให้มันเดินหนีไป โอเค ตอนนี้ก็น่าจะลูกสุดท้ายแล้วนะครับผมว่าค่าสลบมันก็ พร้อมเลยนะครับที่จะโดนจับนะครับ โดนจับกักขังหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้กินอาหารนี่เรียบร้อยแล้วถ้ามันจะสลบมันก็จะคอทรุดลงอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เลยแล้วก็อันไททันนะครับไปใส่ โอเคแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วก็จับได้แล้วไม่ต้องใช้ยาคูณ10ไม่ต้องใช้เนื้อใช้ พืชนะครับมันไม่กินอะไรเลยนะครับมันกินอานนะครับผมคุณผู้ชม ไอ้ลูกนี่มันยังไงกันวะเนี่ย โดนลูกดอกยาสลบเข้าไปเลือด440ร้อยน้อง ปล่อยมันสลบไปตรงนี้แหละนะครับใครจะมาจับก็เอาเลย ยิงทิ้งไว้นั่นแหละนะครับ โอเคมาคราวนี้ขอมาเล่นกันหน่อยซิไททันโหดโอ้โหเดินนี่เสียงดังอยู่พอตัวนะเนี่ยค่อนข้างรำคาญเลยไหวน้อง แหม ชนต้นไม้พังหมดน่ะ <laughs> ต้นไม้พังไอ้บ้าเอ้ย มึงแสดงหนังอะนะครับผม <laughs> ยังมีต้นไม้พังเดี๋ยวจอดนกก่อน เราจะกลับไปเอานกที่บ้านไม่ใช่เราจะกลับไปเอานกนะครับผมตรงนี้คือผมขี่นกมาแล้วผมตกนกตายนะครับตอนที่ผมยิงมันนะฮะ เห็นแสงเขียวๆเมื่อกี้ไหมนั่นแหละนะครับศพผมอยู่นั่น ผมตกนกแล้วผมก็ขี่นกมานะครับ โอเคดีเป็นไง ตัวโคตรใหญ่อะเดี๋ยวขอขึ้นหินดูหน่อย จะได้อลังการขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้อึ๊บโอเคนี่ขึ้นได้นะครับ เราจะมาดูยอดวิวดีเป็นไง โคตรสง่างามไอ้น้องเก๊กๆหน่อย <laughs> เก๊ก เก๊กกับไททันดีนะ ไปกลับบ้านดีกว่าไอ้น้อง เอาละ ในชีวิตจริงก็จะอยู่ได้ประมาณ 3 วันนะครับ มันก็ตายแล้วนะครับในเซิร์ฟออนไลน์นะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่กินอะไรเลยนะครับผม เราก็ต้อง ให้แอดมินมาฮิวเลือดให้นะครับ มันถึงจะอยู่ต่อไปได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ได้แค่ 3 วันในชีวิตจริงนะครับคุณผู้ชม นี่ แล้วก็ขี่กลับบ้านไปเลยแล้วจับเอาฮ่าๆไปเอาเท่เป็นไงล่ะ นี่ ปรับซูมเยอะๆเลยจะได้ดูตัวใหญ่ มุมกว้าง มุมกว้าง โอ้โห น่าจะทำบ้านมุงหลังมันเลยนะ น่าจะมันนะครับคุณผู้ชม นี่ โอเค ชนต้นไม้ไปเลย อะไรมาอยู่ข้างล่างวันนี้กระทืบแม่งเลย โอ้ ปลิวเลยนะครับ กระทืบโหด ไอ้น้องเอ้ย มา ทางเดินกลับบ้านเราอยู่ตรงนี้ <laughs> ผมก็แหวกต้นไม้ไปเลยนะครับผมตรงนี้นะ นี่ชนไปให้หมดเลย เพราะเรามันตัวใหญ่อยู่แล้วไง ชนต้นไม้ก็หักหมดนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยกลายเป็นทางโล่งเลยครับ ทีนี้ป่าตรงนี้นะครับ โดนชนนะฮะ หักหมดเลย หักหมดเลยนี่ ผลักให้มันหักหมดเลยนี่ เราจะได้ทำทางอย่างเงี้ย โอ้ต้นไม้แล้วมันเกิด ไอ้นี่วะ เฮ้ย สไปโน สไปโน เหยียบก่อน เหยียบก่อน อย่าเพิ่งไป ตายหาไปเลยนี่ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ เหยียบ เหยียบให้หมด ตัวเหยียบไปน้อง ไม่ใช่ตัวไททัน นี่ <sighs> โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามีอะไรบางอย่างในหลังผมนะครับตอนนี้ น่าจะคนหรือเปล่า ดูแป๊บหนึ่ง โอ้โห แอดมินอีกแล้ว วาร์ปมาไอ้น้อง แต่ว่าคราวนี้ มันถือ C4 มาด้วยชิบหายแล้วนะครับ มันจะมาระเบิดบ้านกูหรือไงวะ เฮ้ย อย่ามาติดนะเว้ย อย่ามาติด C4 นะเว้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย เอา หนีปิง อย่าเลยน้อง อย่าทำกับพี่อย่างนี้ ไม่งั้นพี่อยากแก๊ปปิ้งฮุกยิงแก โอ้โห มันควักลูกซองออกมาเลย จุกยิงตุกจุก จุก <laughs> แม่งถือ C4 มาโชว์ทำไมวะ แปลกๆนะเราเนี่ย <sighs> เดี๋ยวเก็บไททันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไททันนะครับไปจอดไว้ในบ้านเราตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนี่นะครับ โคตรใหญ่อ่ะ โอ้โห อุ้ย ตีแด ชนล้มหมด โอเค จอดประมาณนี้นะครับ นี่ได้เป็นตัวประดับบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวใหญ่มาก ถ้าไปตีบ้านคนอื่นนี่น่าจะมันนะฮะ เพราะว่าเลือดมันเยอะมากเลยนะครับผม กว่าจะฆ่ามันได้นะ เอาใครมานอนตรงนี้วะ โอ้โห ของดีด้วย โอ้โห มีลูกซอง damage 316 ขโมยเลยไหมนะครับ <laughs> นอน คนนอน คนนอนนะครับ แม่ โอเค เก็บนกแป๊บ นกยักษ์ตรงนี้ มา บินมาเร็วพวกทัพเปจรา เราจะจอดพวกแกไว้ นี่เลย โอเคนะครับผม ไอ้นกตัวนี้ค่อนข้างโหดเลยนี่หว่าเป็นตัวบั๊กมาอีกแล้วนะครับผมนะ โอ้โห เลือดนี่อย่างเยอะเลย speed ก็โคตรเวอร์นะครับ <laughs> นี่ขึ้นไททันเล่นเวกเลย ถ้าทำบ้านในหลังมันไม่น่าจะ work นะครับผม เพราะว่าชีวิตมัน ถ้าโดนกีก้ากัดน่าจะตายหาแล้วก็บ้านก็น่าจะพังไปด้วยเลยนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นโหมดออฟไลน์นี่สุดยอดนะครับผมคุณผู้ชม เราก็ต้องซื้อ God Mode มา heal มันอีกนะครับผมในโหมดออฟไลน์ 500 บาทนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับในสำหรับวันนี้นะครับผมกับในเซิร์ฟออนไลน์เซิร์ฟนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ พาทุกคนมาจับไททันนะในเซิร์ฟออนไลน์นะค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเน็ตเรา ping นะครับ เราอาจจะยิงมันไม่โดนนะครับผมโอ้โหนะครับผมค่อนข้างปวดหัวเลยทีเดียวนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมในสำหรับวันนี้ พี่ก็ขอตัวลาไปพร้อมกับบ้านของพี่นี่เลยโคตรโหดนะครับผมน้องๆเขาไปจับอะไรกันมาก็ไม่รู้นะครับผมสุดยอดเลยนะครับ สัตว์เต็มบ้านเลยสุดยอด เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเอ็งนอนท่าดีเลยวะ โอ้ของในตัวขโมยเลยดีไหมอุ้ยบาซูก้าโคตรโหด แม่โอเคครับผมบ๊ายบายครับคุณผู้ชม